กดสุ่มไปเลยนะคะ ทีเดียว 5 ครั้งมา ปึ๊บวาดแบบคิดว่าน่าจะได้อะไรเนี่ย อ๋อ ถ้า skin ถาวรออกนี่คือแบบ เกินอะแบบเราจะพูดว่าไงดี ไม่รู้อะจะออกไหมยันไม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราจะมาทำการสุ่มวงแหวนเวทมือสังหารกันนะคะ คลิปนี้ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 20 ไลค์ล่ะ กดติดตามให้เราด้วยนะเรามาทำการสุ่มดีกว่าว่าวงเวทมือสังหารเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงไหนตะไบอ่ะกดคลิกเข้าไปเลยนะคะนี่ ปึ๊บมาพร้อมกับแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงลด 50% ก็ราคา 150 คูปองนะคะ ระยะเวลาก็วันที่ 8 ถึงวันที่ 4 คิดว่า วงแหวนเวทนี้น่าจะฮิตอยู่นะ เพราะว่า skin ยีน่านะคะ ก็จะมี skin มูราดปึ๊บ เป็น skin ระดับ limited คิดว่านะ skin ระดับ limited น่าจะออกง่ายอยู่นะนี่ปรื้อประมาณนี้ แล้วก็ skin ยีน่า นี่เป็นลำนี้ skin ยีน่า skin เนี้ยกลับมาบ่อยจริงนะ แบบ บ่อยบ่อยมาก ปึ๊บแล้วก็ skin คิวเลน เป็น skin ระดับ limited เหมือนกันนะคะทำการโหลดโมเดลแป๊บหนึ่งนะ จะได้รู้ว่าสวยแค่ไหนนะคะนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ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  สีแดงแดงอย่างนี้เลย แต่เราเล่นคิวเลนไม่เป็นเว้ยสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ ต่อไปนะคะ skin แพนด้าอุ้ย skin นี้สวยเด้อนะคะ น่ารักอ่ะอุ้ยใช่ละออกแบบออกแนวกังฟูประมาณนี้ เรายังไม่มี skin เลย แล้วก็จะเป็น skin ตัวเพน ปึ๊บ skin limited เหมือนกัน skin นี้เหมือนเคยแบบแวบๆมีแจกฟรีเหมือนกันก็แบบเอากลับมาขาย น่าจะแจกฟรีนะคะ แจกฟรีน่าจะเยอะอยู่นะ ที่เหลือก็จะเป็นฮีโร่แล้วก็มีนะคะ มีสังหารมี 1 อัน 50 อัน 5 อัน 3 อัน แล้วก็ 2 อันปึ๊บจะใช้กี่อันในการแลกเนี่ย อู้ใช้ขั้นต่ำนะคะ อยู่ที่ 10 อันอุ้ย 10 อันก็ดีนะเนี่ยเผื่อได้ skin นะคะ เอากดที่เข้าไปกันโว้เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะ เป็น เดี๋ยวดูแป๊บนะ นี่นะคะวันที่ 8 นะ สกินหรือฮีโร่ถาวร 0.98 อุ๊ยยังไม่ถึง 1% เลย มีสังหารนะคะ 68.00 นะคะ อิมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนรุ่น 31.02 นะคะ เรามาทำการซื้อตรงนี้ก่อนนะคะ ไอเทมปุ๊บ แล้วก็กดซื้อไปก่อนนะคะ 150 คูปอง 50 ชิ้น ปุ๊บ กดเปิดไป มาตรงลอตเตอรี่วงแหวนเวทอัญเชิญ ตอนนี้ดีมวัดดวงจะทำการสุ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ย เราจะทำการสุ่มแล้วนะ คลิปนี้แบบเราอยากให้แบบมาไวไปไวนะคะ เพราะว่าให้มันแบบกระชับนะ กดสุ่มไปเลยนะคะ ทีเดียว 5 ครั้งมา ปึ๊บ วาดแบบคิดว่าน่าจะได้อะไรเนี่ย อ๋อ ถ้าสกินถาวรออกนี่คือแบบ เกินอะแบบเราจะพูดว่าไงดี ไม่รู้อะจะออกไหม ยันไม่สวยวาดไม่สวยเขาก็ออกอะโอ้ยทำการสุ่มไปแล้ว ปึ๊บ อ่ะลุ้น คิดว่าได้ อุ้ยจังหวะ เมื่อกี้จังหวะช็อตค้างนะ ได้ เอ้ย ได้อันนี้มานะคะ วง ไม่ใช่ดิ มีสังหารมา 4 อันแรกอะไรได้บ้างเนี่ย 4 อันแรกอะไรได้บ้าง แล้วฉันแลกอะไรได้ไหม แลกอะไรได้บ้างเนี่ย 4 อัน โอ้ยขั้นต่ำ 10 อันนะคะ เกินปุยมุ้ย อ่ะ 10 อันก็ 10 อันมาสุ่มเป็นหลอดยาวๆนะคะ ปึ๊บ อ่ะ สุ่มอีก 5 ครั้ง อ่ะ ปึ๊บ อุ้ยแรง ราคาแรงนะเนี่ย อุ้ยราคาแรง ราคาแรง แต่หมดไปอันนี้แล้วไง อุ้ยราคาแรงอะ แรงเวอร์ แรงนะคะ อ่ะ เราสุ่มไปก่อน 1 ครั้งนะ เดี๋ยวก่อน เขามีรถอีกไหมล่ะ ไม่มีรถแล้วด้วย นี่นะคะ มีรถอยู่ มีรถอยู่ มีรถอยู่นะ มา ทำการซื้อไว้ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะ ได้มาอีกแล้ว 50 อัน ดีนะ ดีนะ ยังมาดูอยู่นะ ปึ๊บนะคะ มาทำการสุ่มอีก 5 ครั้งนะคะ ปึ๊บ กดไปเลยนะคะ ทีเดียว 5 ครั้งอีก 1 รอบ มา ลองวาดยันแบบสั้นๆ จังหวะช็อตค้าง อุ้ย ดูแบบ ดูวาร์ปเยอะ ดูแบบมีความหวัง <laughs> ได้มาอีกอันนี้นะคะ ได้มาอีก ได้มาอีก 3 อัน ก็มีอยู่ 7 อันนะคะ ตอนนี้เหลืออีก 3 ครั้งเท่านั้น ทำการสุ่มไปอีกนะคะ 3 ครั้ง ปึ๊บ มา ถ้าออก 2 อัน 3 อัน 2 อัน 3 อัน ออกอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ 1 อัน โอ้ได้มาอีก 1 อันนะคะ สุ่มต่อนะคะ อีก 1 อัน ปึ๊บ มา ให้ไวเลย ว่าจะได้อะไรเนี่ย ได้ โอ้ยได้อีกหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้ เหลืออีกหนึ่งอันแล้วก็จะแลก skin ได้แล้วอ่ะ มาปรื๊บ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 ปึ๊บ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 ได้ rune เฉยอ่ะ อ่ะสุ่มไปอีกหนึ่งครั้งนะคะปึ๊บไปได้อะไรเนี่ย ได้อะไรได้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  มันจังหวะมันลุ้นนะเว้ยโอเคค่ะได้มาอีกหนึ่งอัน หมดอู้หมดคูปองไปโคตรเยอะ เราทำการบวกก่อนนะคะว่าเราหมดไปกี่คูปองเนี่ยอะตอนแรกมีเท่าไหร่นะ ประมาณ100อะ100เอ้ย ตอนแรกมีประมาณ1,158นะคะ ลบกับ624เท่ากับใช้ไปทั้งหมดนะคะ534คูปอง เออ แรงอะแลกอะไรได้บ้างเนี่ย534คูปอง <laughs> อย่างแบบไม่ใช่กดผิดลั่นแลกฮีโร่นี่ก็ไม่ใช่นะ เราอะชอบตัวยีน่านะ แต่แบบแลกตัวอะไรไม่คุ้มมั้งเนี่ยกิจกรรมเนี้ยจะคุ้มไหมเนี่ยแลกเป็นตัวแพนด้าแล้วกันนะคะ อุ้ยเอายีน่าแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวขอดูอีกรอบก่อนนะ ขอดูอีกหนึ่งที โอ้ยแบบมันสวยเหมือนกันน่ะ หรือแลกมูหลานสุ่มอีกรอบแลกมูหลาน อันนี้ยีน่าอะ skin นี้ดูมาบ่อยอะแลกแพนด้าแล้วกันนะคะ คิวเลนดีปะยังไม่มี skin คิวเลนเล่นเลยอะงั้นขอแลกเป็นคิวเลนแล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีฮีโร่ก็ตาม อ่ะ กดแลกคิวเลนไปปึ๊บมา โอเคค่ะ ตอนนี้ทำการได้ skin ใหม่คิวเลนกันเป็นที่เรียบร้อยปาดประมาณนี้ หมดไป 500 กว่าคูปองนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้ตอนกลางวันนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปสุ่ม skin ทันจิโร่นะคะ อาจจะลงดึกหน่อยนะ เพราะว่าแบบติดงานติดธุระนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ